เราก็จะตักเนื้อไก่ออกมา น้ำหมีก็จะใช้ กะหล่ำปีส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผักกาด ใส่ด้วยกัน ก็เป็นกระเทียมที่ปลูกในอเมริกานะคะ อันนี้จะจะเท่าไหร่ล่ะคะ สี่สิบเก้า เซนต์ค่ะเพื่อนๆ สี่สิบเก้า เซนต์ก็ประมาณ สิบห้า บาทไทยเนาะ เนี่ยหัวหนึ่ง คนไทยเขาไม่ชอบเป็นฉีกๆแบบนี้นะ เขาชอบเป็นชิ้นแบบนี้ บ้านเราอะแต่ว่าน้ำหมีชอบเป็นฉีกๆมาอยู่ที่เนี่ย นี่กินแค่สองคนนะคะ ต้มจืด ลืมบอกเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ที่ทำซุปเพราะว่า ทำต้มจืดเพราะว่าลุงไม่สบาย แล้วก็แม่ก็ไม่สบายด้วยค่ะ ตอนนี้ทั้งบ้านก็เหลือน้ำหมีกับ กับหลานเขาค่ะ ที่ไม่ ไม่ติด จะใช้ เอ่อ ไม่มีรากผักชีนะคะ จะใช้ต้นแทน ตำสามเกลือค่ะ เอ้ย ผักชีโรยหน้า ส่งเสริมคุณค่าของไทย เพื่อนๆหลายคนคงไม่เคยรู้จักเพลงนี้เนาะ เป็นของ เอ่อ ใครนะ อัศนีวสันต์ค่ะ <laughs> น้ำหมีชอบมากเลย เพราะว่าตอนสมัยทำงานเนาะ ชอบทำ ในแผนกอะค่ะ ชอบทำผักชีโรยหน้ากัน เวลาบอสใหญ่จาก เอ่อ มาเลเซียเนาะ มาตรวจอะ เอาแล้วลาย <laughs> ต่อไปเราก็มาตำ น้ำหมีไม่ชอบนั่งค่ะ ชอบยืนเวลาทำอาหารหรือทำขนมเนาะ มาอยู่ใหม่ๆที่นี่ใหม่ๆนะคะ ความรู้สึกเราอะมันเหมือนมีคน แอบมองตลอดเวลาเลย แต่เราก็ไม่ได้สนใจเนาะ ก็คิดว่าคิดไปเอง ก็เหมือนมีคนเดินผ่านไป พอเราหันไปมองก็ไม่มี ก็เวลาเราทำอะไรเพลินๆก็แวบผ่านมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยประจำ เห็นหนัก เห็นบ่อยขึ้นน่ะ ห่างตาแวบเหมือนกับคนเดินผ่านไปเดินผ่านมา ทีนี้ ก็เก็บความสงสัยไว้แหละ เก็บแต่ไม่ได้ถามนะ ไม่ได้ถามที่บ้านนี้ จนกลับไทยครั้งที่สองอะค่ะ กลับปีที่สองอะมาอยู่ที่เนี่ยแล้วก็กลับไปไทยใช่ปะ ก็ไป เยี่ยมพี่คนหนึ่งที่เคยรู้จักกันอยู่แล้วอะ พี่เขาก็ดูให้เนาะ แบบว่าดู มีพลังงานเก่าออกมาด้วยอยู่ตรงห้องครัว <laughs> ห้องครัว แล้วก็พลังงานที่ดีมากอะ คือบ้านแม่ชั้นล่างสุด บ้านนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นเหมือน เรียกว่าเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์เนาะคือบ้านหลังหนึ่งแต่ว่ามีทางเข้าสองทาง แม่เขาก็จะเข้าทางประตูหนึ่งข้างล่างของเขาเลย ส่วนน้าหมีกับ ลุงจิมกับพี่ชายจะเข้าทางเดียวกันประตูนู้น เป็นชั้นที่สองกับชั้นที่สามค่ะ ใส่สามเกลอลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ฉีกลงตามไปได้เลยค่ะ จะใส่แครอท ฝาไว้ก่อนนิดนึงนะคะ วันนี้น้ำหมีก็คอแห้งนิดนึงเนาะ เหมือนจะเป็นหวัดเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ก็มาเย็นจัดเงี้ย คอแห้งเลยก็ดื่มน้ำทั้งวันเลย เอาน้ำมา ระหว่างรอน้ำเดือดเนาะก็เล่าไป พอน้ำหมีกลับจากไทยมานี่ใช่ป่ะ มันก็เหมือนกับว่าเริ่มเริ่มหางตา ขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันมันมันเหมือนกับ เรียกว่าไงอ่ะ เหมือนกับว่า เรามาอยู่ที่เนี่ยมันสงบเราไม่ต้องคิดวุ่นวายอะไรมากใช่ป่ะ มันก็ได้กับได้อยู่กับตัวเอง มันก็เหมือนจิตมีสมาธิมากขึ้นน่ะ มันก็ นั่นแหละ แวบไปแวบมา ทีนี้พอเออพี่เขาพอพอพี่เขาทักมาอย่างนี้เราก็รู้แล้วเนาะ แล้วพี่เขาก็บอกด้วยว่า ห้องครัวเนี่ยเป็นที่อยู่ของเขานะ พอหลังจากเหมือนกับว่าเลยเวลายามวิกาลแล้วอะเหมือนกับว่าประมาณ หลังเอ่อเวลาที่คนนอนนะคะก็ประมาณหลังสี่ทุ่มเนาะ อย่ามาทำเสียงอะไรวุ่นวายในครัวนี้นั่นแหละ เหมือนกับเป็นการรบกวนเขาไง หลังจากนั้นมาน้ำหมีก็เมื่อก่อนน้ำหมีไม่รู้ ปีแรกกับสองปีแรกเนาะน้ำหมีชอบมานั่งในในในห้องครัวทำงานน่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้หน้าต่างนะคะ แล้วก็แสงสว่างแล้วก็ แดดส่องอุ่นด้วยเวลาหน้าหนาวอะ หลังจากนั้นมาน้ำหมีก็พอประมาณทานข้าวเสร็จแล้วก็ทานขนมหวานเสร็จเนอะเพราะว่าที่นี่เขาจะ หลังอาหาร มื้อค่ำอ่ะเขาจะชอบมีของหวานด้วยเนาะนั่นแหละน้ำหมีทำไมถึงทำคุกกี้บ่อยๆทำขนมบ่อยๆเพราะว่าที่นี่เขาเหมือนกับเป็นเคยชินแล้วว่าต้องกินขนมหวานหลังหลังอาหารค่ำ หลังจากนั้นมาน้ำหมีก็เลยถามเนาะ ลุงเขาก็บอกว่าโอ้บ้านเนี้ยอยู่มา ร้อยกว่าปีแล้วอะตั้งแต่ รุ่นทวดแล้วสืบต่อกันมาไงเพราะว่าทางพ่อของลุง เป็นลูก ลูกชายคนเดียวอืมครอบครัวของทวดคน คนที่มรดกล่าสุดน่ะคือเป็นป้าเขาใช่ป่ะป้าเขาเป็นเจ้าของบ้าน แล้วเขาก็ที่เขาได้รับมรดกมา แล้วเขาก็เสียชีวิตลงเนาะ แล้วก็ไม่มีใคร ไม่มีลูก มีแต่หลานก็คือพ่อลุงคนเดียว พ่อลุงก็เลยได้รับมรดกมา เมื่อก่อนลุงพ่อลุงเขามีบ้านอยู่นะคะ อยู่ตรง ใกล้ๆ center ที่น้าหมีพาไปเดินเล่นน้ำพุป้าเขาเสียไปใช่ป่ะพี่เอ่อ พ่อลุงได้รับมรดก พี่ชายเขาก็เลยย้ายกลับย้ายจากที่อื่นกลับมาอยู่ แม่เขาว่าเห็นเห็นเหมือนเหมือนกับว่ามีหมีขาวอะมามาโผล่ตรงหน้าต่าง แล้วเขาก็เชื่อกันไงว่าถ้าเป็นหมีขาวเนี่ยจะเป็นเทวดามา ก็เหมือนกับว่า พ่อเขายังห่วงแม่เขาไงคะ ก็เลยแอบมาดู เป็นคนที่หูอะชอบแว่ว ก็เรียกว่าเป็นแว่วอะเนาะ ก็ อันครั้งที่ที่แว่วล่าสุดเลยล่ะน้ำหมีนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรง คือบ้านน้ำหมีอะจะมีตรงทางขึ้นบันไดชั้นสองใช่ปะ จะมี เราไม่ได้ทำเป็นกระจกนะคะ เราจะตีเป็นเป็นแค่ไม้ระแนง เพราะว่าเรามีกันสาดอยู่แล้ว เราก็ตีเป็นแค่ไม้ระแนงเพื่อให้ลมพัดผ่านเข้าออกได้อย่างเงี้ยน้ำหมีก็ชอบไปนั่งตรงบันไดนั้น เพราะว่าคนโบราณบอกว่า ห้ามนั่งตรงบันได เพราะว่าเหมือนกับว่า นั่นแหละ วิญญาณเดินขึ้นเดินลงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสะดุดหรือก็แล้วก็ห้ามนอนใต้บันไดด้วยค่ะ ก็จะโดนผีอำเขาพูดกันอย่างนั้นนะ แต่น้าหมีชอบทำทำแบบแบบที่เขาห้ามหมดเลย ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกอะ อีนูอีนูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนโบราณเนาะเขาชอบเรียกอีหนูอีหนูกันอย่างเงี้ย น้าหมีก็หันก็ไม่เห็นมีเสียงอะไรเนาะ ก็ได้ยินอะประมาณสองสามครั้งอะเพื่อนๆก็หันไปมองก็ไม่เห็นมีอะไร พอทีนี้ก็นอนตอนคืนอะ ก็ดันเป็นฝัน ฝันว่าลุงเห็นลุงแก่ข้างบ้านน้าหมีขนลุกเลย <laughs> เห็นลุงแก่ข้างบ้านนะเนาะ แบบว่าในความฝันนะคะ ในความฝันเห็นลุงข้างบ้านอะเขากวักมือเรียกแบบเนี้ย หมีจำได้แม่นเลยค่ะ ว่าเป็นวันพระ ที่มีวันพระติดกันสองวันนะคะ แล้วก็น้าหมีอะเกิดเกิดเดือนแปดสองหนด้วย วันเกิดที่น้าหมีเกิดน่ะ เดือนแปดวันอังคาร มีอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขามั้ง คิดเอานะคะ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยลุงก็บอกว่า อีหนูเอ้ย ช่วยไป ช่วยทำบุญให้ลุงหน่อย ลุงอะหิวมากเลย บ้านเนี้ยเขาไม่เคยทำบุญให้ลุงเลย ว่าไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าก็อย่างรู้เนอะว่าฐานะน้าหมีไม่ค่อยดีตอนเด็กๆอะ เราก็ต้องทำงานด้วยเรียนด้วยให้แม่ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเงินเดือนยังไม่ออก ไว้ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมน้าหมีจะเงินเดือนออกเป็นสองครั้งไงคะเดือนหนึ่งออกสองครั้งครบสองอาทิตย์ออกครั้งวันจันทร์วันที่สิบหกลุงเขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่ทันแล้วอีหนูเอ้ยถ้ารอวันที่เงินเดือนหนูออกนะลุงก็ไม่ได้มาแล้วทีนี้เราก็ทำไงเขาบอกนะนะช่วยลุงหน่อยน้าหมีก็เลยบอกว่า เออหนูขอคิดดูก่อนละกันนะคะก็เราไม่มีเงินจริงๆเนาะเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของทำบุญใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทีเนี้ย ลุงเขาบอกมานี่มานี่ยื่นมือมา เราก็ยื่นมือไปใช่ปะ ลุงเขาก็เขียนใส่มือให้เราเลยนะคะเป็นเลข หกสิบห้าน้ำหมีจำได้แม่นขึ้นใจเลยหกสิบห้าเป็นเลขตัวแดง สีแดงเลยอะแล้วเขาบอกว่า ขนลุกอีกแล้วอะ <laughs> เขาก็บอกว่า ลืมนะอย่าลืมนะหลายครั้งอะมากเลยอะแล้วลุงเขาก็ไป เดินเข้าบ้านไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาน้ำหมีก็เลย ไปเล่าความฝัน ให้ให้ป้าที่ร้านขายของแกชอบหวยไงเออแกชอบหวยน้องหมีก็เล่าให้เขาให้เขาฟังคือเล่าให้คนที่บ้านหรือเล่าให้ใครๆฟังไม่มีใครเชื่อนะน้องหมีก็ไปเล่าให้ป้าเขาฟังป้าเขาก็ให้เงินน้องหมีมาเขาบอกอ่ะเอาไปซื้อของทำบุญป้าคนที่เขาซื้อที่ร้านขายของที่เขาไปซื้อกับ คนรับอะค่ะเขาก็เล่าให้คนรับฟังคนรับเขาก็ซื้อซื้อเยอะด้วยค่ะคนคนที่รับต่ออีกหนึ่งคนหนึ่งอ่ะเขาก็ซื้อเยอะด้วยแล้วป้าเขาก็ซื้อเนาะ น้ำหมีก็เลยซื้อด้วยน้ำหมีก็ลองซื้อเออเผื่อเราลุงเขามาให้โชคเนาะแล้วถึงวันหวยออกอ่ะ น้ำหมีก็อยู่กับน้าไงไม่ได้สนใจอะไรนั่งนั่งเล่นอยู่บ้านน้าเนาะ ป้าเขาก็ได้ยินเสียงป้าร้านค้าเขาก็เรียกเรียกน้ำหมีอะเรียกเรียกคนโบราณเนาะเขาจะเรียกอีอะเนาะ อีมี่อีมี่น้ำหมีก็เอางงเรียกทำไมเรียกอะไรแกก็บอกว่า โหมึงแม่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยน้ำหมีก็บอกว่าหนูไม่ได้แม่นลุงเขาแม่นน้ำหมีซื้อไปประมาณตอนนั้นห้าสิบบาท ห้าสิบ สามพันกว่านั่นแหละไว้มาต่อนะ เสร็จแล้วน่าทานไหมคะเพื่อนๆ